ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์พลังสิบภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันนางสาวจีระภา ศรีพลพรรค ครูผู้สอนวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ พร้อมด้วยคุณครูรัติการสิทธิยศครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป หนึ่งถึงสาม ภายใต้การบริหารของนางสาวปียนุชวงศ์แก้วผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำมวกดิฉันขอรายงานการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์พลังสิบดังนี้ค่ะ ซึ่งเราได้บรรจุในหลักสูตรนะคะ เป็นรายวิชาเพิ่มเติมของระดับชั้นป สี่ ในกิจกรรมเป็นภาคเรียนที่สอง โดยในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้รับผิดชอบสอนทั้งสามกลุ่มดังนี้ค่ะ กิจกรรมแรกของเราสารพันพืชดอก วัตถุประสงค์เพื่อให้เรียนตัดสินใจเลือกวางแผนการปลูกพืชดอกตามสถานการณ์ที่คุณครูกำหนดให้
ให้สวนของเธอบานในวันที่หนึ่งมกราคมดอกทุกดอกต้องบาน ใบงานชูขึ้นมา นักเรียนดูมันจะมีดอก ดอกเขาจะบอกว่าเจริญเติบโตได้ดีในช่วงอากาศเย็นคือคลัสเตอร์ สีขาวๆทำสวนดอก ให้มีดอกหลายๆสี นะคะเราจะได้จัดสวนที่สวยให้อ่านทุกอย่างให้หมดเราจะได้ความรู้ด้วยดอกเริ่มออกประมาณสามเดือนหลังปลูกเพราะฉะนั้นดอกนี้สามเดือนมันถึงจะออกดอกหนูต้องย้อนไปปลูกวันที่เท่าไหร่ย้อนสิ ตุลาวันที่เท่าไหร่ วันที่หนึ่งใช่ไหมคะหนึ่งมกราออกดอกสวยงามเข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นตารางนี้เลือกมากี่ดอก หกดอกทำสวนของเธอตอนนี้ทุกคนเป็นเจ้าของสวนดอกไม้ นะคะเสร็จปุ๊บให้เขียนด้วยว่าเหตุผลที่เลือกพืชดอกเพราะอะไร
โดยคุณครูจะให้นักเรียนทำใบกิจกรรม โดยคุณครูจะมีใบกิจกรรมคือข้อมูลของพืชดอกแต่ละชนิดมากกว่า ยี่สิบ ดอก เพื่อใช้เป็นข้อมูลพืชดอกที่รวบรวมมาในการตัดสินใจ เลือกที่จะปลูกเพื่อจะออกดอกในเดือนมกราคมที่คุณครูกำหนดไว้ ซึ่งนักเรียนก็จะสามารถที่จะปรึกษากันได้ และฝึกการคำนวณย้อนหลัง เลือกตัดสินใจเพื่อจะใช้ปลูกดอกในระหว่างที่นักเรียนทำงานอยู่นั้น คุณครูก็ได้สังเกตการทำงานร่วมกันเป็นทีม นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นของตนเอง และรับฟังความคิดเห็นของสมาชิก มีการนำเสนอหน้าชั้นเรียนโดยนำเสนอปฏิทินการปลูกพืชดอกที่สอดคล้องกับสถานการณ์ ผลการประเมินในกิจกรรมนี้ นักเรียนได้ระดับดีมากเป็นส่วนใหญ่ กิจกรรมที่ หก สร้างสื่อทุ่งสวย วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนออกแบบร่างสื่อประชาสัมพันธ์ทุ่งสวนดอกไม้ โดยให้นักเรียนสร้างตัวละครที่มีกลีบดอกไม้เพียงหนึ่งกลีบ และมีเกสรดอกไม้อยู่ตรงกลางจากเมนูเพนท์ในโปรแกรม Scratch ทำการวาดรูปดอกไม้ และเขียนโค้ดโปรแกรมวาดรูปดอกไม้ที่มีจำนวนสามกลีบ โดยใช้ตัวละครกลีบไม้ที่สร้างขึ้น ซึ่งข้าพเจ้าได้ทำเป็นชุดตัวอย่างอัปโหลดเข้าไปใน YouTube เพื่อให้นักเรียนดูซ้ำๆเมื่อเกิดข้อสงสัย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกิจกรรมนี้ พบว่าผู้เรียนมีความสนุกสนาน และมีความพยายามที่จะทำชิ้นงานออกมาได้อย่างสำเร็จ ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนฝึกสร้างตัวละครกลีบดอกไม้หลายครั้ง และช่วยกันออกแบบโค้ดเพื่อให้ดอกไม้หมุน นอกเหนือจากหลักสูตรที่ข้าพเจ้าได้สอนไว้ เมื่อนักเรียนสร้างตัวละครกลีบดอกไม้อย่างชำนาญแล้ว ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนเขียนตัวหนังสือทุ่งสวนดอกไม้ของตัวเองเพื่อประชาสัมพันธ์ สอนเกี่ยวกับการเขียนตัวหนังสือ ฝึกปรับขนาดเปลี่ยนสี และสร้างโค้ดการเคลื่อนไหวของตัวหนังสือ ให้มีการกระพริบที่หน้าจอ เพื่อสร้างสวนทุ่งสวยเป็นการประชาสัมพันธ์ของตนเองให้สวยงาม พร้อมทั้งเลือกฉากหลังที่เหมาะสม ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนทุกคนส่งผลงานโดยแคปหน้าจอลงในช่องแชทของเว็บไซต์ WeLearn ที่เจ้าหน้าที่ ไอ ซี ที ได้มาอบรมให้ความรู้ทั้งครูและนักเรียน ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนสร้างตัวละครอื่นๆที่นักเรียนชอบ เป็นการฝึกทักษะการวาดภาพในโปรแกรม Scratch ได้อย่างดีเยี่ยม นักเรียนมีความสุขมาก นักเรียนได้ช่วยกันทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อนสอนเพื่อน ได้ปริ้นผลงานของนักเรียนให้นักเรียนมาติดในใบกิจกรรม และให้เขียนโค้ดที่นักเรียนได้สร้างไว้ สิ่งที่สังเกตได้จากกิจกรรมนี้ นักเรียนมีความภาคภูมิใจในชิ้นงานของตัวเอง ขอปริ้นเพื่อจะให้กลับไปให้พ่อแม่ดูที่บ้านด้วย ซึ่งในกิจกรรมนี้ผลการวัดและประเมินผลนักเรียนได้ระดับดีมากเป็นส่วนใหญ่ เพราะนักเรียนสามารถพยายามที่จะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด และฝึกทำให้หลายรอบจนเกิดความชำนาญ กิจกรรมสุดท้าย พืชดอกเป็นเงินเป็นทอง วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนตัดสินใจเลือกทำผลิตภัณฑ์จากส่วนต่างๆของพืช ที่ได้รับการรวบรวมข้อมูลและออกแบบและทำผลิตภัณฑ์จากส่วนต่างๆของพืชดอกได้ หลังจากที่คุณครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมพืชดอกเป็นเงินเป็นทองและวิเคราะห์ร่วมกันแล้ว ให้นักเรียนเลือกพืชดอกที่สามารถนำส่วนต่างๆมาทำผลิตภัณฑ์ได้หนึ่งชนิด โดยอาจจะเป็นในกิจกรรมที่สองสารพันพืชดอก หรืออาจเลือกจากพืชดอกที่มีในชุมชน ซึ่งโรงเรียนบ้านน้ำมวบส่วนใหญ่จะมีที่เป็นพืชสมุนไพรเป็นจำนวนมาก นักเรียนจึงเลือกที่จะนำสมุนไพรในชุมชนมาทำเป็นน้ำสมุนไพร ถุงหอมสมุนไพรดับกลิ่น ซึ่งคุณครูให้นักเรียนรวมกลุ่มกันและให้นัดหมายนำวัสดุอุปกรณ์มาโรงเรียนเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน โดยทั้งหมด สี่ กลุ่ม พบว่ามี หนึ่ง กลุ่มที่จะทำสองผลิตภัณฑ์ ก็คือทำน้ำสมุนไพรและถุงหอมสมุนไพรดับกลิ่นด้วย ซึ่งในการวัดและประเมินผล คุณครูได้สังเกตกระบวนการทำงานกลุ่ม มีการยอมรับความฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นักเรียนตัดสินใจเลือกทำผลิตภัณฑ์ส่วนต่างๆของพืชหรือสมุนไพรต่างๆ และระบุแหล่งที่มาของข้อมูลได้อย่างชัดเจน นักเรียนสามารถที่จะออกแบบทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากส่วนต่างๆของพืช ทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง และเข้าใจเพื่อนร่วมทีม ตลอดเวลาที่ทำกิจกรรมรวมทั้งหากมีปัญหา สามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาได้ ซึ่งในกิจกรรมดังกล่าวคุณครูจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะนักเรียนจะต้องใช้มีด ไม่มีความรู้ความเข้าใจในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาทำให้เกิดประโยชน์ได้ คุณครูจึงคอยประกบและสอนอย่างใกล้ชิด ทำให้ผู้เรียนมีความตื่นตาตื่นใจและสนุกกับการเรียนรู้ เกิดประสบการณ์ในการเรียนรู้ในห้องเรียน ทำให้เห็นคุณค่าของพืชสมุนไพรในชุมชน และจะนำไปสานต่อต่อยอดที่บ้าน เพื่อให้ผู้ปกครองเห็นความสามารถของตนเอง โดยถุงหอมสมุนไพรที่นักเรียนทำขึ้นในวันนี้ คุณครูให้นักเรียนนำกลับไปบ้าน เพื่อให้ผู้ปกครองได้เห็นชิ้นงานที่ตนเองทำ ทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ และเกิดเจตคติที่ดีต่อรายวิชาวิทยาศาสตร์พลังสิบมากขึ้น ผลการประเมินอยู่ในระดับดีมากเกือบทุกคน ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน โปรดชี้แนะ เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้ต่อไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ